ทุกเรื่องอะค่ะมันน่าจะมีความสวยงามในตัวมันเองถึงแม้มันจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเป็นบาดแผลเป็นร่องรอยของความรู้สึกที่เหมือนบางคนอาจจะทนไม่ได้แล้วมันก็จะเกิดความเสียหายกับชีวิตแม้กระทั่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากคิดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ จุดเริ่มต้นเราเห็นจดหมายขอเข้ามาทางบริษัทพอดีดูแลด้านตรงนี้อยู่แล้วก็เลยเอ้ยมันน่าสนใจแล้วสนใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านี้มานานเคยหาข้อมูลนะว่าทำไมคนถึงเป็นโรคนี้เรารู้จักไม่นานไม่กี่ปีแต่มันเหมือนกับว่า คนไกลตัวเริ่มทยอยเป็นเคยได้ยินข่าวดาราเคยได้ยินข่าวพวกศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคซึมเศร้า คราวนี้มันค่อยๆใกล้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆคิดว่าโรคเนี้ยมันน่าจะเป็นโรคที่ไม่ไกลตัวจากคนทั่วไปมันน่าจะเกิดขึ้นได้กับในสังคมยุคนี้ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนในยุคก่อนที่ทุกอย่างมันไม่มีการแข่งขันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเหมือนยุคมันเปลี่ยนนะคะก็เลยอยากรู้จักว่าโรคนี้มันคืออะไร พี่เห็นว่าน้องแป้งเนี่ยกำลังจะจัดนิทรรศการ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะช่วยเล่าให้เราฟัง
Turn your scar into star ค่ะ แม้เจ็บปวดแต่คุณก็งดงามค่ะแป้งกลับมองว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือหรือสื่อความได้มากกว่า
ค่ะ
ตอนนั้นที่หนูเป็นน่ะเมื่อ11ปีที่แล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือซึมเศร้าจนกระทั่งแบบไป research ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สาเหตุไหมว่ามันเป็นเพราะเราผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันมีได้หลายสาเหตุมากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องของสารเคมีในสมองเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบเครื่องมือแพทย์เนี่ยยังไม่ละเอียดอ่อนพอที่จะสามารถตรวจพบได้คือบางคนก็เกิดจากความเครียดบางคนก็เป็นเพราะพันธุกรรมบางคนก็เหมือนแบบเจอเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตมาแล้วก็เกิดขึ้นพอสารในสมองเนี่ยมันรันผิดเนี่ยมันก็มีโอกาสจะพัฒนาเป็นโรคจิตเวชอื่นๆด้วยถ้าเราไม่ดูแลเช่นแบบไบโพล่าหรือว่าแบบ
ตอน
panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่กับมัน11ปีก็ต้องกินยาไปเรื่อยๆ
อยู่กับมันมา 11 ปี กินยาไปเรื่อยๆใช่ค่ะหรือว่าเนี่ยลองมาทำศิลปะดู
คือใคร
จริงๆเดี๋ยวแนะนำทีละท่านเลยแล้วกันคุณแพรรี่โทเปียค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นศิลปินที่ค่อนข้างป๊อปในโลกออนไลน์จริงๆเนี่ยทั้ง11ท่านเนี่ยมีชื่อหมดเลยแต่ว่าถ้าคุณพี่ดูเนี่ยคุณพี่จะเห็นว่างานเขาเป็นงานคนละสไตล์ตอนที่แป้งไปเชิญเขามาเนี่ยแป้งต้องการงานศิลปะที่หลากหลายแล้วไม่อยากตีกรอบว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นรูปภาพแบบนี้หรือแบบเป็นแนวแบบสไตล์แบบ
อืม อืม อืมๆ
impression เท่านั้นแป้งอยากเห็นหลายๆอย่างที่มารวมตัวกันได้อย่างกลมกล่อมภายในหัวข้อเดียวกัน
อืม อืม
อันนี้คือคอนเทนต์เดียวกันหัวข้อเดียวกันแต่เขาเล่าเรื่องไม่เหมือนกันผ่านภาพด้วยการใช้เทคนิคเราอะอยากให้คนทางบ้านเนี่ยที่เขาแบบอยากเป็นศิลปินแล้วเขามีความเศร้าแล้วเขาใช้ความรู้สึกเนี้ยถ่ายทอดความรู้สึกมาแต่ว่าไม่เคยมีใครได้ยินเสียงเขาไม่เคยมีใครเห็น
อืม
ไม่เคยมีใครได้สัมผัสสิ่งที่เขา สร้างสรรค์ออกมา คุณฮ่องเต้ค่ะ ที่จัดนิทรรศการไตรโลกาคนนี้ก็ดังเหมือนกันปกติเขาจะวาดสัตว์ประหลาด
อันนี้รู้จักอันนี้
วันนี้เขามาในรูปคนหัวเมฆ เป็นรูปคนหัวเมฆค่ะ
สื่ออะไร
เรียกคนที่แบบมีความเศร้าหรือแบบดำดิ่งกับความรู้สึกเนี้ยว่าแบบ the man with the crown ส่วนอันนี้ของคุณพักค่ะ
อันนี้
โอ้คุณพักก็เป็นนักวาดการ์ตูนดังมากตั้งแต่สมัยหนูเด็กๆเลย เหมือนเป็นคนที่ติดตามในโลกออนไลน์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเขาก็จะ คนละสายกัน อย่างคุณพักอย่างเงี้ยเขาจะวาด pop color วาดแบบสีสันฉูดฉาดแล้วก็องค์ประกอบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้มันเศร้าเนาะแต่มันก็ไล่มาพยายามที่จะแบบหายแบบจากความเศร้าได้จากความเจ็บปวดได้แบบ the pain will be useful อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาตั้งใจวาดมากๆเลยศิลปินรับเชิญตอนที่หนูไปเชิญมาหนูก็แบบประทับใจเมื่อได้เห็นผลงานเนี่ยค่ะ
เราก็เล็งเห็น
อือฮึ
ความสำคัญตรงนี้ถึงมันจะเป็นแค่จุดเล็กๆที่บางทียังไม่ได้รับการสนับสนุนมากพอคือตอนนี้เรารู้สึกว่ามันอยู่รอบข้างเราแล้ว
มันอยู่กับทุกคนค่ะ
ทุกคนเลยนะคะเพียงแต่เราจะสามารถผ่านมันไปได้ยังไง
เรียนรู้จากมันอดทนอดทนให้มากขึ้น นิ่งให้มากขึ้นเราจะเห็นอะไรมากขึ้น อะไรอะ อะไรอะ
เมื่อกี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ <laughs> อยู่เราก็ลงมาชั้นหนึ่งเราเปลี่ยน location ใช่ไหมคะน้องแป้ง
มาข้างหน้านั่งข้างหน้าก็ได้
อ๋อเราอยากจะมาเปลี่ยนวิวใช่ไหมจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้ ไฟไหม้ decoration
ไฟไหม้ชั้นสี่ อ๋อกำลังแต่งกันอยู่ใช่ไหม
กำลังแต่งในแกลเลอรี่กันอยู่ค่ะ
น้องแป้งต้องอย่าลืมคนสุดท้ายที่น้องแป้งต้องขอบคุณนะคะขอบคุณตัวเองด้วย
ขอบคุณที่จะได้นอนสักทีแล้วก็เหนื่อยเหลือเกิน
โอเคขอบคุณน้องแป้งค่ะ
หนูขอบคุณตัวเองขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี ค่ะสู้ๆ เรามาในวันนี้นะคะอยู่ภายใต้บรรยากาศความตื่นเต้นนะที่เห็นผ่านไปผ่านมาไม่ต้องตกใจอะค่ะไฟไหม้ข้างบน <laughs> ตอนนี้ก็รอลุ้นกับบรรยากาศเห็นว่ามีคนเจ็บโดนไฟรั่วค่ะแต่โชคดีนะคะที่ไฟมันไม่ได้ลุกลามอะไรใหญ่โตจนเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตนะคะ แต่เราก็ยังสู้ต่อค่ะอะไรที่เกิดขึ้นกับเราแล้วมันดีเสมอค่ะเราต้องคิดแบบนี้ต้องฝากไว้ให้คิดว่าเราจะฮีลใจตัวเองจะสรรสร้างสิ่งดีๆหรือจะพยุงชีวิตก้าวข้ามความเจ็บปวดอันโหดร้ายของช่วงชีวิตของเราได้ยังไงพบกับ Naris Story ในตอนหน้าค่ะว่าจะไปที่ไหนเราก็ยังไม่รู้เอาไว้ติดตามชมในตอนต่อไปค่ะ